โอเคครับผมก็กราบ ว้ยขอไปครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับ นะครับนะครับผมโอเคผมตอนนี้เราอยู่เกม Global Truck Online นั่นเองนะผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี นะครับผมใครที่รับชมอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมมาครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกระบะนี่กระบะซิ่งครับผมพ่อของ Ford ไม่ใช่พ่อน้องออนิวนะอันนี้จะเป็นพ่อของ Ford วันนี้เราจะไปเป็นพ่อของ Ford หนึ่งวันนะครับผมหลายคนอยากรู้ว่าผมว่าพี่ลองขับรถกระบะให้ดูหน่อยลองรับงานรถกระบะให้ดูหน่อยนี่เดี๋ยวพี่จะบอกเข้าเกมก่อน เหมือนจะเป็นหวัดว่ะคนดูเดี๋ยวรอโฆษณาแป๊บเล่นจนชินบอกแล้วรู้เลยจังหวะโฆษณา นี่นะครับผมเราเข้าเกมมาปุ๊บเราเลือกรถกระบะปุ๊บเราอยากขับรถกระบะเราอยากรับงานนะผม พี่ลองมาหมดแล้วครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเมืองนี้คือรับได้ทุกงานนะครับผมย้ำนะครับผมสามารถรับได้ทุกเมืองพี่ลองมาหมดแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลองขับนะเดี๋ยวพี่จะมาลองขับให้ดูก็คือทุกเมืองเนี่ยสามารถรับได้เลยนะครับผมเราจะเลือกเมืองไหนก็รับได้เลยนะครับอ่าอันดับแรกเดี๋ยวพี่จะมาลองรับเมืองนี้ดู ที่จริงรับเมืองไหนก็ได้แหละอันนี้คือเราพี่เคยรับไปแล้วใช้หัวลากไปรับนะเอ่อคลิปนี้พี่ยังไม่ได้ลงเมืองไหนบ้างวะ มาครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรานี่ลองเมืองนี้ดีกว่าพี่อยากลองเมืองนี้นะเมืองนี้มันมันกว้างขวางดีคนดูไปนี่ฮะมาแล้วมาแล้วครับผมนี่ เมืองนี้มันจะกว้างมากอันนี้พี่เล่นออฟไลน์นะครับผมตั้งแต่อัปเดตมาเดี๋ยวพี่จะลองเล่นโหมดออฟไลน์ให้ดูนะครับผมว่ามันสนุกสนานแค่ไหนนี่นะฮะถ้าใครรถยังไม่ขึ้นนี่สมมติว่ามันอยู่นี่เนี่ยรถมันไม่มีนะคนดูเดี๋ยวพี่คอยดู นี่รถไม่มีนะ เรา เราต้องมาเลือก มาเรียกมาเลือกตรงนี้นะคนดู ประมาณนี้นะครับมันถึงจะขึ้นนะ อันนี้พี่เซตเรียบร้อยนะนี่ตั้งค่าก็ประมาณนี้นะ รถมาแล้ว มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งงานเอารถกระบะเนี่ยน้องน้องน้องฟอร์ดของเรานะผมเดี๋ยวพี่ลงรถให้ดู นี่นะฮะ น้องฟอร์ดของเรานะครับผมนี่ โคตรเท่ แอค อาร์ Smart Dog ล้อหนาๆ แต่งเต็มสูบมาดูครับผมว่าควันมันจะขโมงหรือเปล่าครับผม เราไป remap กล่องมาแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกมาครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับงานกันที่จริงเมืองนี้มันรับได้หลายงานหลายทางนะตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้นะ เสียงเหมือนเหมือนอันนี้เลยวะ เหมือนเหมือนมีเพื่อนเล่นด้วยมาเดี๋ยวเราไปรับงานตรงนี้กันตามรถครับผม เสียงเหมือนรถ <laughs> เสียงเหมือนรถหัวลากเลยว่ะคนดู เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับเบาะ ปรับเบาะปรับเบาะโอเคประมาณนี้นะคนดู ไปครับผม ดูข้างนอกดีกว่าคนดู <laughs> โอ้โหเสียง กูรู้ว่าเสียงรถบรรทุก มึงก็ไม่เอาเสียงรถกระบะให้หน่อยเลยเนาะเกม นี่ฮะรับงานเลยนี่อุ้ยหนึ่งพันกิโล อุ้ยหนักเกินไปเป้า หกพันบาทมา นี่นะประมาณนี้ รับงานเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะ โอ้เสียงเครื่อง มีเสียงโบด้วยนะคนดู นี่นะ มันกระโดดไม่ได้ปะขึ้นรถไม่ได้นี่รับงานมันเป็นงานของอะไรวะ ไม่รู้นะไปเดี๋ยวเราไปแว้นกัน ไปครับผม โอ้โหควันดำควันดำ ควันดำควันดำ แป๊บ เสียง <laughs> เสียงอย่างกับรถบรรทุกเลยว่ะ ครั้งแรกเลยครับผมนี่กระบะของเรา ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเพิ่งจะเล่นครั้งแรกลอง โอ้โหเสียงกูนึกว่ารถบรรทุก มันให้ออกเลนไหนวะนู่นนะฮะออกไปเลนนู้นเลยนะ ตามรถกระบะคันนู้นไปเลย ตามรถกระบะคันนู้นไปเลยนะฮะ เลยไปเลย ไม่ใช่รถกระบะรถเก๋ง ไปเลยดูดิมันจะแรงแค่ไหนนะโอ้โหควันดำ ควันดำครับผม อุ้ยซีวิกอุ้ยมีรถซีวิกด้วยว่ะ เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ เกมดูหน้ารถมันดิหน้าซีวิกเป็นไงวะ โหรถซีวิกเลยอะ ซีวิกดีๆนี่เอง <laughs> ข้างหน้ารถอะไรวะ ไม่รู้รุ่นวะ โห มาดูครับผมกี่เกียร์นะ เอาจำปอกไปเลยคนดู ห้ามชนรถบอทนะมันชนแล้วมันต่ำเลยนะคนดู มันไม่เหมือนไม่เหมือนออนไลน์นะ แรงอยู่นะเนี่ย โอ้มีห้าเกียร์ เหมือนชีวิตจริงจัดห้าเกียร์นะคนดู ห้าเกียร์ห้าเกียร์ โหซิกแซกครับผม ไปเลยจังหวะนี้ ไปเลยจังหวะนี้ ทำไมมันมีเส้นเหลืองแค่ฝั่งเดียวอุ้ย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 หลุดโค้งหลุดโค้งเกือบ แรงจัด เกือบหลุดโค้ง มาดิ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอุ้ย อันนี้บอทใช่ปะบอทนี่ทำไม skin เท่อย่างวะ บอท skin โคตรเท่อะคนดู มองไม่เห็นด้วย ไม่น่าเปลี่ยนกล้องเลย ไปครับผม ตามไปนะ อุ้ยบอท skin โคตรเท่จะตีไฟเลี้ยวทำไมวะโค้งไม่ใช่เหรอ โอ้โห my god แสงครับผม โหเข่านี้อันตรายจัด โคตรเท่ด่านเนี้ย ชอบด่านนี้ว่ะ โอ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้แรงจัดเลยว่ะ แรงจริงแรงจริง ดูควนขมง ควนขมงควนขมง โอ้โห เนี่ยลองดูนะคุณดู รับงาน เจอปั๊มปะเนี่ยน้ำมันจะหมด โหแรงจัดเลยว่ะ แรงจัดแรงจัด แรงจัดแรงจัดเลย โอ้ครั้งแรกเลยว่ะถ้าเล่นกับเพื่อนนี่น่าจะมันนะคนดูกระบะซิ่งนะ น่าจะมันนะเล่นหลายๆคันนะกระบะซิ่ง ดูดิควันขโมงอ่ะ โอ้โหไปแล้วครับ นุ่น โคตรแรงร้อยยี่โอ้โหร้อยเจ็ดเกือบสองร้อยมาต่อครับผมเมื่อกี้โฆษณา เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบเย็ดแค่โคตรแรง ไม่เชื่อลองดูนะเดี๋ยวพี่ลองดู ถ้ายังไม่ถึงที่หมายก่อนนะ นี่สเต็ป สเต็ปไฟเลี้ยว ร้อยยี่ครับผมตอนนี้ ร้อยสามครับผม โหดูไม้ไม้ตรงนี้ นี่แสงขวา แสงขวา ร้อยสี่แล้วครับผม แสงซ้ายอุ๊บ โหโคตรแรง ร้อยหกโอ้โหไปกอด แสงซ้ายแสงซ้าย ขวา โหบาซิ่งบาซิ่ง งานด่วนครับผมงานด่วน โอ้โหไม่กอดโคตรแรง ร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้ว โหร้อยเจ็ดว่ะไม่ถึงร้อยแปดนะคุณดู โอ้ย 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 โหโคตรแรง มาผมแยกข้างหน้าผมไม่รู้จะไป จี พี เอส จะหลอกเราหรือเปล่าครับ จี พี เอส ชอบหลอกนะคนดู พี่ว่าน่าจะเลี้ยวตรงนี้แหละ ใช่ปะ เลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวนะ จี พี เอส มันชอบหลอกว่ะ นี่ไงกูว่าแล้ว เลี้ยวตรงนี้นะคนดู จี พี เอส ชอบหลอก ไปครับผมยาวๆ จี พี เอส ชอบหลอกอะ ตรงไปครับผมนู่นตรงนู้นนะ ที่จริงเรามาเลนนี้ก็ได้นะ ไปครับผม รถโคตรเก่าเลย ระยะทางน่าจะไกลพอสมควรนะครับ ยาวๆยาวๆโฆษณาอีกอะกูเลยอย่างชอบ มาต่อ skin นี้ก็เท่อยู่นะคนดู ลองได้นะ ลองได้ลองได้ skin นี้ นี่นะประมาณนี้แหละพี่ว่านะรถกระบะ มัน โอ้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 รถเยอะรถเยอะรถเยอะโทษทีโทษทีรถเยอะแซงได้ไหมแซงได้ไหมคนดูฟ้าว เกือบเกือบเกือบฟ้าวคือ มันดีว่ะขับกระบะ มันสั้นไงมันเร็วไง นี่นะสายปั๊มเงินนะคนดู แต่มันได้แค่หกพันอะแต่ถ้าหัวลากมันก็น่ามันได้เป็นหมื่นไง อุ๊ยภาพบั๊ก ดูนะดูรถโอ้ต้องไปเลนนู้นว่ะคุณดู โอ้โห อย่าเลียนแบบนะครับผมแบบนี้ห้ามเราเลียนแบบเด็ดขาด แซงขวาครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะคุณดู แซงได้อันไหนแซงได้แซงครับ ไหนแซงไม่ได้อย่าแซง สวย แค่นั้นแหละ ยังไม่ถึงนะข้างหน้ามีปั๊ม ข้างหน้ามีปั๊ม เดี๋ยวจอดก่อนเติมน้ำมันน้ำมันหมด ล้างรถดีกว่าวะคนดูเออรถเปื้อนพอดีเลย นี่นะเดี๋ยวเราล้างรถให้ดู สวย ดึงเบรกมือเลย นี่ ลงรถ ดับเครื่องก่อนไหมโอเคดับ ลงรถ นี่นะคนดู <laughs> โอ้ my god สวย ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊กบอกเลยใหม่กิ๊ก ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก เสร็จเรียบร้อย แค่นั้นแหละ โอ้ยเสียงรถโคตรเท่ เติมน้ำมันครับผม น้ำมันน่าจะหมดพอดีไม่น่าจะถึง เติม สี่ร้อยกว่าบาท อุ้ยไม่เปลืองว่ะน้ำมันถือว่าได้กำไรอยู่เนี่ยวิ่งงานเนี่ย ตามรถครับผม ไป แหวนต่อครับผมแหวนต่อ ยังไม่ถึง หรือเปล่าวะถึงยังวะยังไม่ถึงนะ ไปอีกไปอีก วิ่งรถก็สนุกดีนะไอ้รถกระบะคันเนี้ย ลองดูนะคนดูลองเล่นดูนะพี่ว่ามันเร็วดีนะ ฟาร์มเมืองใกล้ๆอ่ะ มันกระทัดรัดดีอ่ะมันวิ่งเร็วไง โอ้ยกูกดดิฟได้ปะวะ กดดิฟได้ปะวะ <laughs> มันไม่เหมือนเกม <laughs> ลูกนี้กดดิฟดีกว่าคนดู โอ้โหรถมาโคตรเร็ว ไม่หลุดโค้งไงวะ นี่นะพวกรถบอทก็จะมีรถเมล์รถอะไรด้วยนะสองชั้นหรือเปล่า อยากมีรถเมล์นะลองขับรถเมล์ดูไหมคนดู <laughs> น่าจะมันนะรถเมล์ ไปครับผมเราไปส่งเมืองไหนวะไม่ได้ดูเลยวะ เมืองไหนก็ไปส่งหมดละตอนเนี้ยถ้าได้ตังค์อู้ทางแคบคนดู ทางแคบแซงไม่ได้นะ รอให้รถไปก่อน แซงครับผม แซงแซงทันไหมทันโอเคเรียบร้อย ยาวๆยาวๆ โอ้ยข้างหน้ารถคว่ำ โอ้ย รถคว่ำ อ้าวอ้าวอะไรวะอะไรวะอดอ้าวอะไรวะเกม <laughs> อดเห็นรถคว่ำเลย อะไรวะ <laughs> เกมน่าจะแก้เยอะนะเนี่ย หาผมวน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  วงเวียนนะวนเวียนอุ้ยรถเมล์สวยดีว่ะ รถเมล์สวยอยู่นะ ค่อยๆครับค่อยๆ ไป ไปครับไปครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เบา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  เอ๊ะชนกูว่าแล้ว โทษเกียร์ อุ้ยด่านนี้เราเคยมาเปล่าวะเหมือนจะไม่เคยนะ อุ้ย ด่านนี้เราเคยมาเปล่าวะ เหมือนจะไม่เคย โอ้โหรถใหญ่รถใหญ่แซงไม่ได้ครับผมระวัง โอ้ควนขมง ควนขมงครับบอกได้เลยว่าควนขมง ควนขมง ไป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  ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง ทันไหมทันไหมทันโอ้โห บอกเลยไม่มีผ่อน ไม่มีผ่อนจังหวะนี้ไม่มีผ่อน โอ้ไกลเอาเรื่องอยู่เนี่ยทาง โอ้ my god ไกลอยู่เนี่ยทางโอ้ต้นไม้โคตรสูง โห บรรยากาศ แซงได้ครับผมอันนี้แซงได้แซง นี่นะประมาณนี้ ชีวิตจริงอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะอันตราย อันนี้แค่ในเกมพอนะครับ ฟ้าว บอกเลยโคตรเซียน โหยไกลโอ้ my god วิ่งร้อยแปดนะเนี่ย ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ ตีไปร้อยแปดสิบ ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน โอ้มีกระบะด้วยวะแซงได้ไหมแซงไม่ได้โอ้โหอย่าหาทำอย่าหาทำอุ้ยรถนี้สวยว่ะ ไปต่อไปต่อ โอ้โหดูบรรยากาศคนดู ทุ่งนา มันเหมือนประเทศไทยมากเลยเนี่ย <laughs> เนาะ แค่ว่าวิ่งเลนเอ้ยวิ่งคนละเลนเฉย ลืมดูรถ ถ้าเราเราลองเกียนดูไหมเกียนรถทัวร์ เนี่ยเกียนรถทัวร์
ไอ้เหี้ยแค่
มันจะขึ้นมายังไงวะ อุ้ยสงสารคุณดูมันขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ได้ด้วยเหรอวะ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ด้วยบอกเลยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้นะ <laughs> ขึ้นไม่ได้นะคุณดู เออเรามาแกล้ง เอ ไอ ดูดิมันจะเป็นยังไงวะ โอ้ภาพสวยจัด ภาพสวยจัด มาแกล้ง เอ ไอ นะ เอ มันจะขึ้นยังไงวะขึ้นได้ ใช่ปะ ขึ้นได้เดี๋ยวเห็นไหม มันก็ไปต่อแล้วก็ดู <laughs> แค่ตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้เฉย <laughs> หาทำมั่วทั่ว ไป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  หนทางยังยาวไกลครับผมทำไมมันไกลจังวะหกพันกว่าบาทเอง คุ้มไหมเนี่ย ไปครับ พี่จะไม่ตัดให้มันสั้นนะพี่จะเรียวๆไปเลย ดูบรรยากาศนะว่ามันหนทางเป็นยังไงบ้างโอ้โหรถติดว่ะ อยากรู้ว่าเส้นทางเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ถึงนะอุ้ยเมืองนี้ เมืองนี้เหมือน ใช่ปะนี่ไง อ๋อเออก็ที่เราจะมาส่งนี่ว่ะก็ว่าอยู่ทำไมคุ้นๆตรงนี้ ถึงแล้วนะครับ โอ้พวงมาลัยชอบค้างว่ะคนดู ก็ว่าอยู่ทำไมเมืองนี้คุ้นๆภาพสวยมาก นี่ถึงแล้วเย้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้ยบอกได้เลยมันประมาณนี้นะครับสำหรับรถกระบะใครที่อยากเล่นนะครับผมก็สามารถรับได้ทุกเมืองนะนี่เมืองนี้ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ลองเนี่ยเดี๋ยวพี่รับให้ดูถ้าไม่เชื่อ นี่เห็นไหม อันนี้ก็รับได้นะคนดูเฮ้ยอยากรู้อันนี้เป็นสีอะไรวะ นี่นะ เห็นไหมประมาณนี้รับได้ทุกที่ทุกเวลา ตรงไหนก็ได้นะอันนี้จะเป็นอะไรอุ้ยผลไม้อันนี้จะเป็นผลไม้นะคนดูนี่นะ ผลไม้เอาวะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกระบะ ใครที่อยากลองรับได้ทุกเมืองเออเอาง่ายๆรับได้ทุกเมืองนะคนดู ลองดูนะประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหมดเวลาเวลาหมดหมดเวลา <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง ซี ซี พี ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย